ขับเร็วสิฉันปวดฉี่อ่ะ
แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ฉี่
เอ้าก็มันตื่นเต้นอ่ะมัวแต่ลุ้นอยู่นี่ รถเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ ลองดูดิ
โอ้ยปวด อ๋อ โอ๊ย รถติดลมอ่ะ
ติดลมก็เข็นดิ
ฮะ
ไปเข็นสิ
โอ๊ย รู้แล้วไม่ต้องพูดต่อ อ่ะหนึ่งสองสามโอ้แล้วพยายามอยู่ โอ้ย ฉันไม่ไหวแล้วว่ะอุ้ย อีกทีละ
เข็นดิ
โอ้ย โอ๊ย โอ๊ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลย ไปขับไปขับ
กูจะผลักแรง
เอายังเหยียบไปนะ
อ่ะมามา ออกแรงไปเซ่มีแรงแค่นี้เหรอ
เหยียบแรงเหยียบให้มิดเลย
ปวดฉี่นะ
เหยียบให้มิดเลย
มิดเหรอ
มิดเลย
มิดมิดเหรอเอาเอา เหลืออยู่ห้องเดียวเหรอคะ
เออ
โอ๊ย แล้วแถวนี้มีโรงแรมอื่นอีกไหมคะเนี่ย
มันก็มีนี่ยี่สิบกิโลกว่านู่น
นี่ อยากไปก็ไปคนเดียวไป กุญแจ
ฉันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันรอด้วยสิ
เห็นไหม เพราะเธอทำให้ฉันต้องมาลำบากลำบนแบบนี้ ดูดิห้องยังกระรูหนูเหม็นยังกระส้วม
โอ้ยมาโทษฉันได้ไงเนี่ยอยากให้เข็ด
แล้วใครใช้ให้เธอทำโหอะไรเนี่ย นี่ห้องน้ำเหรอเนี่ย
ถอยถอยถอย
เอาเฮ้ย ผู้หญิงอะไรเนี่ยฉี่เสียงดัง
บ้า ใครใช้มาฟังเรา
ไม่ได้ฟังเว้ยมันดังมาแสบแก้วหูเอง
ก็เอามืออุดหูสิเว้ย
อะไรของมึงอีกเนี่ย
แม่งเสือกปวดขี้ขึ้นมาเนี่ย
เอาเอาเอา
คิว
นี่พวกเราใครรู้บ้างว่าตาฉ่ำตายที่ห้องไหนอ่ะ ก็ห้องนี้แหละ โอ้ ยเดียวฉันกลัวฉีดไปย่ายอยู่แล้ว พวกเธอเข้าไปกับฉันเดี๋ยวนี้
ไปสิเอื้องสาย ฉัน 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 ฉันอั้นไว้ก็ได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวก็เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรอกเข้าไปสิ เธอเธอเข้าไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากเป็นตากุ้งยิงเข้าไปสิ โอ้ยบ้านี่ฉันตกกระจายหมดเลย เฮ้ยนั่นมันจะทำตายนะ ทำไมไม่บอกกันก่อนเล่าโหยนี่อย่าเพิ่งออกไปไหนด้วย
เอองั้นงั้นเธอเข้าห้องน้ำก็ได้เดี๋ยวฉันเฝ้าให้นะไม่ต้องกลัวนะ เธอด้วยเอื้องใส
นี่ตีนี้อย่าหลอกฉันนะตามไปแหกออกเลยแน่เลย
เออจ้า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 เข้าไปสิ เอาสิเอื้องใส
ไม่ได้ค่ะท่านประธานเดี๋ยวมีใครเห็นเนี่ยมันก็แย่นะคะ
อ้าวไปไหนอะไรเอ็มบีวันมันได้เวลาสอนหนังสือแล้วนะมา
โง่ก็น้ำมันเครื่องไง